ค่ะกราบสวัสดี FC ทั้งช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของพ่อยันค่ะพี่น้อง พ่อยัน งวดวังหนึ่งหันคันตัดลิ้นก็จะเข้า54นะคะ พ่อยันฝันเกี่ยวกับรถนะคะพี่น้อง รถบ่ติดได้ซุกดากไปพี่น้องเอ้ย ออกอยู่รถแต่ว่าออกคนละตำแหน่งนะคะ รถเพิ่นก็5204นะคะพี่น้อง ถ้าตัดลิ้น <laughs> เพิ่นก็จะว่ามันก็ตัดหลายตัวเนาะค่ะก็เลยบ่ตัดให้นะคะพี่น้องคันตัดลิ้นมันสิเข้า4554ล่ะค่ะพี่น้อง วังหนึ่งหันกับฝันเกี่ยวกับรถเนาะวังหันเนาะเจ้าก็ได้ สวัสดีเด้อพ่อยันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝันว่าจังไดก็วังหัน ฝันเกี่ยวกับรถ
เกี่ยวกับรถอีขาว
แม่นบ่ ค่ะแม่นเอาแต่เลขรถก็แม่น
อีแลกมาสุกซอยบ่ตีมียิ่งก็ได้สี่
เออ ผู้ชายก็หา
แต่ว่าสุกไป
ค่ะมันออกแล้วมันตีง่ายเพิ่นสิว่า
<laughs> ตอนสุกไปมันก็ไปสุกก้นแล้วก็ไปสุกทางหน้าเอ้ยไปมันก็ไปหน้าเนาะ
มันไปหน้า
มันไปสิจักวัน
ตั้งแต่มันออกทางหน้ากับทางหลัง
ทางหน้าทางหลัง
มาตัดหน้ากับหลังใส่กันพอดี
เจ้าบ่ได้ตัดมันบ่
บ่ตัดให้มันหลายโตพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะคะ5204มันไปออก5445มันแล่นไปทางหน้าแล้วกับผู้หญิงแหลกเพิ่นนั่งแหลกสุกว่าติ
สุกซอยกัน
เออ สุกซอยกันกับเจ้า
สองคนสุกทั้งคน
ผู้หญิงกับผู้ชายสุกซอยกัน โอ
สุกไป้มันมีผู้ขับอยู่นี่
คันบ่ได้ตีไป 5445
พอเลี้ยนไป ว่าสิเลี้ยนขึ้นไป ขับเอามันแล่นบ่ทันแล้ว <laughs> โอ้ยลงไป
เอาก็ถือว่าฝันแม่น แต่ว่าตีบ่เข้า แต่ว่าเลขรถคันเกี่ยวไปเกี่ยวมากับเข้าที่45อยู่ เออ เอาก็ถือว่า ฝันก็เข้าข่ายว่าฝันนั่นอยู่ดอก ฝันดีอยู่ ฝันแม่นอยู่ ว่าวันที่1 ธันวาคม68คือได้ยินว่าฝันแล้วว่าติ
ทำแล้วตอนมาฟันได้ตัว ฝันเกี่ยวกับเฮียนผู้อื่น เกี่ยวกับเฮียนยายแมว ว่าเป็นงานเป็นหยังนี่
ฝันเกี่ยวกับเฮียนยายแมว
มันจะแมวอ่อน มันเกี่ยวว่าเป็นงานคนหลายซอยงานเขา
โอ้งวดแต่กี้ก็ฝันว่า
งานคืองานบุญกฐินนี่ไหม
งวดแต่กี้ ก็เคยฝันจั่งซี้บ่แม่นติเนาะ
ฝันเกี่ยวมันเป็นกับเฮียน ยายออกกับเฮียนยายแมวนะ
เป็นเขาเจ้าเป็นอ้ายเป็นน้องกันบ่แม่นติ
อ้ายเป็นน้อง
แต่กี้ฝันแต่ว่าบ่ออก แต่ว่า
อ่อน 50เท่าไหร่ล่ะ 52เท่าไหร่
สิอยู่ประมาณ แต่ว่าอันที่ฝันแต่กี้มันไปออกต่างประเทศเนาะ แต่กี้เนาะ ให้ระวังเอาพี่น้อง
นี่ว่าฝัน แต่ว่าบ่ฝันได้ตัวเลข ฝันเกี่ยวกับเฮือนเขาเจ้า ว่าเป็นงานเป็นหยัง คนหลายนะ ฝันแบบนี้ก็สิถามบ้านเลขที่เขาเจ้าหั่นตั๊ว
แล้วบัดนี้เป็นงานเจ้าได้ไปซอยงานเขาเจ้าบ่
มันก็ไปอยู่เฮือนงาน
ได้กินอีหยังบ่ทีนี้
ไปครัวอีหยังซอยเขาเจ้า
ไปครัวอีหยังคือเก่า
ไปครัว
คือเฮือนยายทันแต่กี้
แนวอยู่แนวกินซอยเขาเจ้าเฮือนงาน คือเป็นเฮาเป็นงานเป็นหยังนะ
อ๋อ
คนมาซอยแตกเบิ่มๆเนี่ย
แล้วบัดนี้เห็นเจ้าของเฮือนบ่ เห็นผู้ตายบ่
บ่ บ่ เห็นแต่ยายแมว
เห็นแต่ยายแมวผู้เมีย
ผู้ตายก็บ่เห็นแล้วเนาะ
เออ
ตายแล้วมันมาจั่งใด
บ่ ก็นึกว่าเห็นผู้ตายอยู่นำ
บ่
แต่ว่าเห็นแต่เจ้าของเฮือนคือยายแมว
ยายแมว เป็นบุญเป็นงาน คนผู้เฒ่าก็หลายเต็มเฮือน
จักว่างานหยังติทีนี้บัดนี้
งานบุญกฐินล่ะมั้ง
ติ งานบุญกฐิน
<laughs> เฮ็ดบุญกฐินหาไปล่ะ
โอ้ ทั้งๆที่เพิ่นบ่ทันเฮ็ดแม่นบ่นี่ เพิ่นบ่ทันเฮ็ดบุญหาผัวเพิ่นก็บ่ทันเฮ็ดแม่นบ่
แจกข้าวพร้อมเลย
โอ้ แจกข้าวพร้อม
แจกข้าวพร้อมแล้วก็แล้วนั่นเด้ นอกจากมีงานเฮ็ดใหม่ ในจ๋าก็เฮ็ดแล้ว
แม่นอยู่
ต้องเฮ็ดหมดทุกคนแล้ว
เออ เฮ็ดพร้อม เขาเจ้าเฮ็ดพร้อม
ผู้เหมือนเขาเจ้าเฮ็ดให้มันแล้ว คันบ่เฮ็ดมันบ่ได้เฮ็ดง่ายเด้
แต่ว่าคิดจั่งใดจั่งไปฝัน <laughs> ฝันเห็นเฮือนเพิ่น
คิดไหนบ่ได้คิดล่ะ นอน ติ ฝันไปเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวัน
มานั่งฝันนั่นเถาะ
ฝันมันคือเก่าเด้
บ่ แต่เก่านั่นถามยามใดก็บ่ฝันนั่นนะ
แต่ว่าบ่จื่อได้หลาย
โอ้ แล้วบัดนี้ไปถามบ้านเลขที่เพิ่นบ่
ถามบ้านเลขที่ก็เท่าใดล่ะ 115
115 บ้านเลขที่เพิ่น 115 เพราะว่าเฮือนเพิ่นเป็นงาน ก็ต้องถามบ้านเลขที่เพิ่น
เพราะว่าบ่ฝันได้โต บ่ฝันได้ตัวเลข
แต่เก่าฝันเกี่ยวน่ะ มันจะไปออก คันบ่ออกค่าขนมไทยก็ออกค่าขนมต่างประเทศ ค่าขนมเพื่อนบ้าน แต่เก่ามันจะเป็นจั่งซั้นเลขเจ้า
แล้วว่าเจ้าของเฮือนเท่าไหร่ล่ะ อายุ
เจ้าของเฮือน อายุพร้อมข่อยได้ยินว่า
55 56
55 56 ปีอายุ เพราะว่าลาวเกิด พ.ศ. เดียวกันกับข่อย นี่ล่ะ มันจั่งใดคือ
มา ขอคนเลื่อนรับ
เออ มันคือจั่งว่าแปลก แปลกที่ว่า นี่ล่ะ ก็ข่อยสิเอาลงก็เลย มันสัมพันธ์กันแบบนี้
56
ย่างเข้า 56 ปีคือกัน
556
เพราะว่าเกิดพ.ศ.
มากลับหัว
เดียวกัน
มันบ่ได้กลับหัว
กลับหัวก็เป็น 59 นั่นแหล้ว กลับหัวหั่น เพราะว่าฝันคือยังว่าฝัน ไปในลักษณะแบบคล้ายคลึงกันกับหมาเจ้าดำ
มันทั้งได้ท่วมกันซั่นนะ
เออ
ก็ฝันจังซั่นแหม
อันนี้เจ้าฝันก่อนบ่แม่นติ
ฝันก่อนบักดำจังบ่ได้เฮ็ด
ฝันก่อน
ก่อนดำหลายมื้ออยู่
ฝันก่อนบักดำหลายมื้อแม่นบ่
ท่านได้ลงท่านได้ว่า
คือเพิ่นฝันแต่ก่อนบักดำเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนั้นมันยากก็เลยบ่ได้เอาลง ว่าสิเอาของเพิ่นลงแต่ต่องวด บ่แม่นเจ้าฝันแต่ต่องวดติมื้อนั้นเจ้าเว้าข้อยฟังอยู่
ฝันแต่โดนแล้ว
ฝันแต่มื้อเลขออกแล้วแหม
มันก็พุ่นล่ะ ไปอันนี้ไปนั่น
มันยาก
ไปอะไรแนว
แม่น เฮายาก เจ้าก็เลยว่า ก็เลยฟ้าวมาก็ฟ้าวเฮ็ดของออกไป
มื้อนั้นวันศีลก็เลยเอาดำก่อน
เจ้าเลยเฮาก็สิมาลงบัดนี้ ข้อยก็เลยมาคิดว่ามันคือเลขคือกันกับของบักดำ นี่ล่ะอายุผู้เฮียนหลังนั้น ให้ว่าเจ้าเห็นแต่หน้ายายแมวแม่นบ่
เฮ็ดซอยงานอยู่นำกัน
โอ้ ซอยงาน
ในเฮียน ในเฮียนในหยัง
ฟังเด้อ
คนหลายๆ พี่น้อง
ยายแมวนี่ก็คืออายุส่ำกันกับแอดนะคะ อายุ 55 ย่างเข้า 56 เกิด พ.ศ. 13 คือกัน บัดนี้คือว่าฝันอีก ฝันอีหยังเกี่ยวกับรถอีกบัดนี้ ได้ยิน
ที่ได้ฝันก็ได้ว่าขับรถซั่นล่ะ
ขับรถคันนี้แม่นบ่
อีกละคันนี้ขาวร้อนเลี้ยวไปตกใจเบิบเลย เลยหัวเมียขึ้นมาเหี่ยวเลย ขับมาร้อนเลี้ยวเข้าไปในทางวัดนั่นล่ะ ตกใจเบิดเลย เอ้า ตกใจจังซี่วะ ขับร้อนครับ
ร้อนขับร้อนหักซั่นบ่
ร้อนหัก
อ๋อ
ตกใจเบิดเลย สะเดิดขึ้นเลย เมียมาเลย เลยลุกมาเหี่ยว
อ๋อ
เฮ้ย มันคนละมื้อที่เขามา ฝันคนละมื้อ
คนละมื้อ แต่ว่ามาฝันรุ่น
อันนี้มาฝันรุ่น ฝันกับ
สิไปไสก่อน สิเข้าไปในวัดบัดนี้
เข้าไปงานหยัง
งานในวัดบ่
ก็เลยเลี้ยวรถ ร้อนเลี้ยวตกใจเลย สะเดิดเลย
ร้อนเลี้ยวเข้าไปในวัด
บ่เอาดอก มันหลายตัวแล้ว
ก็เอาแต่เลขวัดนั่นละ ให้เพิ่นตัดเอาเลขวัดนำ 145 คาเทียมมันกลับมาออกอีก
โอ้ย ตัวเก่าตัว
เอาตัวเก่าก็ออกได้เด้ เลขรถก็เอาไว้ให้อยู่ แต่ก็บ่ตัดคือเก่าล่ะ แต่ว่าเลขรถ หรือว่ามันจะเป็น 04 บัดนี้ 54 ก็ออกไปแล้ว พี่น้อง 04 ก็เป็นเลขเจ้าดำเด้อ
ก็บอกว่าถืก
04 ก็เป็นเลขเจ้าดำ เพราะว่าเจ้าดำมันจับได้สามตัว
ได้ 40
หางหนึ่ง
ได้
กับ 40 มันบอกว่าถืกเนาะ เลขก็เลย มันกลับมาได้ 145 เป็นเลขวัด เพราะว่าเจ้าขับรถไปอยู่วัด ได้หักหลบ มันก็มีแค่นี้แม่นบ่
ก็มีส่ำนั้น ความฝัน ตัว
ฝันแค่นี้
ฝันได้ส่ำนั้น
ฝันจ่อๆ ส่ำนี้ อันละสั้นๆ
จื่อได้บ่หลาย บ่คือหมู่ยายไล โอ้ เขาเจ้าจื่อได้หมดเนาะ แต่กี้ยังจื่อบ่ได้ตัว
จื่อได้ส่ำนี้ เฮาก็เอาส่ำนี้ แต่ว่าก็ยังจับใจความได้ว่ามันเกี่ยวกับอิหยังนะ
ขับรถ
นั่นล่ะ เอาเกี่ยวกับรถ มันก็สิเป็นออกอยู่รถคือเก่าหั่นตั๊ว พี่น้อง <coughs> จับประเด็นเอาส่ำนี้ เอาบัดนี้โตมัก มักโตใด
556 นี่เนาะ
เน้นคือ 65 56 ตัวเน้นเด้อค่ะพี่น้อง
เพิ่นก็บอก
กลับหัวให้อยู่ดอก 59 นำ กลับหัวเป็น 59 เอา นี่ก็คือแนวทางของพ่อยันนะคะพี่น้อง ฝันสองเทื่อค่ะพี่น้อง ฝันสองเทื่อ
คนละมื้อ
แต่คนละมื้อ เพิ่นฝันต่องวดก็คือ ฝันว่าเฮียนยายแมวนะคะพี่น้อง พี่น้องกันนี่แหละค่ะ ลูกพี่ลูกน้องนะคะพี่น้อง เพิ่นเป็นงาน แต่ว่าผัวเพิ่นตายแล้ว อ้ายเพิ่นก็ตายแล้วพี่น้อง เฮียนหลังนี้นะคะ บ้านเลขที่เพิ่นก็เลย 115 นะคะ อายุเพิ่นกะ 55 ปี ย่างเข้า 56 คือแอดนี่แหละค่ะ เกิด พ.ศ. เดียวกันนะคะพี่น้อง เกิด พ.ศ. เดียวกันกับแอดมินนี่แหละค่ะพี่น้อง กลับหัวให้ 59 เด้อค่ะพี่น้อง ตัวเน้นพ่อก็คือ 56 ค่ะพี่น้อง ฝันอีกเทื่อสอง ฝันว่าขับรถคันนี้ล่ะค่ะ ขับไปจักไปหยัง ตกใจหลอนหักสิเข้าไปวัดนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยเอาเลขวัดเพิ่น เอาเลขวัดไว้ 145 นะคะ เลขรถก็ 5204 เหมือนเดิมล่ะค่ะพี่น้อง หรือว่ามันจะมาออก 04 ของเจ้าดำนะคะพี่น้อง เฮาไปมองแต่ว่า 5556 แต่อย่าลืม 04 เป็นเลขเจ้าดำนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ตัวเน้นๆ ก็คือ 56 ค่ะพี่น้อง 56 65 กลับเอาค่ะ โชคโชคหมานหมานกับพ่อยันต์นะคะ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 68 นะคะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิมค่ะ ให้กับพ่อยันต์เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ สวัสดีค่ะ